แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา โลบเงา รับมือใหม่สุดเงา หาเขา บอกคือเขาแล้ว ไอ้ความเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบิดใจญาติบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาแต้มบอกลา กัน จวดจวด อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปิดน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเทียมมือนี้คนรักลา ยืนถึงผาเพื่อนแหงลาลอยมีไม่จอยบ่สมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายจะน้อยให้มาสิหาดังภาพเขียนสีบ่ลอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทาง ยืนคอยถ่ายเร็วหิมผาแสงขึ้นงามเด่นเห็นแววกว่าเจ้าบ้านเราอยู่ใจนัดน้องใบมีไม่ควงแขนเอิดฟ้าเพชรบ้านการเดินราคนคอยถ่าน้ำตาย้อยลังผิดบังหักลงมาส่งน้องหาแพง ตะวันแดงโผล่รับกันไปผ่าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หากใครถ่ายรูปบ่เป็นตา ใจบ่มันดังคือสีแต้มผายืนไปข้างหน้าง่ายแต่น้อใจชายหมดความหมายคือหมอกถึงแสงความหักหมดแหงมันลาลอยทางใจภาพเขียนสีสาวพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิกผิวโคงกันแล้วไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลงตามตามหัวใจตึงลงตามตามหัวใจตึงลานความคิดถึงกระดึงไอ้บ่อยู่ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนเติมใส่กันมีคนกอดกันให้โลกมันหัวเยืนเคียงคู่เซลฟี่บัดฉับไอใจดำช่างทำลงได้ คนเห็น ภาพฝากใจ เจ็บหลาย เด้อ คิดฮอดจังภูลังกาค่ะ
เช็ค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 ทดสอบเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงป๋าวันนี้ป๋า โอ้ยร้อนครับร้อนร้อนเอาวันนี้อัปเดตโปรดีเด็ดที่อุบลราชธานีสวัสดีครับสวัสดีท่านนะวันนี้ฉลองอะไรนะสองแสนสองแสนเท่าไหร่นะ
สองแสนล้านวิว
สองแสนล้านวิว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตปรับเสียงก่อนนะวันนี้ค่อนข้างที่จะเสียงกล้องนะครับเพราะว่ามันใกล้ ใกล้ตัวอาคารตรงนี้เนาะนะมาดูชุดนี้ครับนี่
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่กับสี่คูณสี่ชุดนี้ราคาโปรโมชั่นโอ้วันนี้ร้อนมากอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะป๋านี่ชุดนี้
เก้าพันเก้าร้อย
ได้ข่าวว่าป๋าต้องเตรียมเตรียมรับโล่เงินใช่ไหม
ครับผม
นี่ฉลองเตรียมรับโล่เงินครับนี่ เท่าไหร่นะล้านวิว
ล้านวิว
ล้านวิวครับวันนี้โอ้โหขอบคุณอาป๋าขอบคุณ เอฟ ซี นะป๋า
ขอบคุณ เอฟซี
เอาดูใกล้ดูใกล้ครับวันนี้ดูใกล้ครับวันนี้เอา
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามโกตองไตสูงครับ
นี่ครับ โอ้แล้วก็ชุดเตรียมพร้อมนะป๋านะ
ครับ
โอ้วันนี้ยอดวิวถล่มทลายครับป๋าตองแต่วันนี้แดดร้อนครับแดดร้อนมาก
แดดร้อน
วันนี้คือเราเอาอุณหภูมิจริงครับอุณหภูมิจริงกับบรรยากาศของจริงที่ที่เรามาลองกับการใช้งานจริงวันนี้ชุดสี่คูณสี่ครับวันนี้นะสี่คูณสี่แล้วเนี่ยป๋านะ
ครับสี่คูณสี่ครับ
อ่ะสี่คูณสี่นะอ่ะมาดูป๋าชุดนี้นะ
ครับ
มาดูสี่คูณสี่ชุดนี้มีอะไรกันบ้างครับวันนี้เราลองตากล้องใหม่ครับมามาดูครับเอามาครับตามมาตามมาครับนี่ลองตากล้องใหม่ วันนี้อ่ามือกล้องประจำไม่อยู่ครับวันนี้
ไมโครเทค
ไม่นะมาดูมาดูชุดนี้ก่อนสี่คูณสี่หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทก็มีที่ เอ็ม ที หนึ่งพันห้าร้อย ดี ครับเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ดี อ่ะดูใกล้ดูใกล้ครับเอาท่านผู้ชมทางบ้านทนดูไปก่อนครับเพราะตากล้องมาใหม่ครับ
ครับตากล้องใหม่
มือกล้องจำเป็นครับวันนี้ พอดีทีมตากล้องเราไปที่ยโสธรทั้งหมดครับวันนี้ขึ้นไปถ่ายทำอยู่ที่ยโสธรนะคุณต้องไฟวันนี้วันที่ยี่สิบแล้วนี้ใช่ปะ
ยี่สิบยี่สิบพฤษภา
พฤษภาคม เอ็ม ที หนึ่งพันห้าร้อย ดี ครับของ Microtech ตัวนี้สี่ Channel ครับ สองพันสองร้อย วัตต์ต่อ Channel ครับตัวนี้เนี่ย สองพันสองร้อย วัตต์คูณสองครับตัวนี้แล้วก็มี Equalizer แล้วก็มี cross แล้วก็ไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้ครับนี่จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้นะตัวนี้ทั้งหมดหนึ่งตัวนะครับ นี่ไมค์สองตัวหนึ่งเครื่อง หนึ่งชุดไมค์สองตัวแล้วก็ปลั๊กไฟรุ่นอ่า พี เอส ซี อ่ารุ่น ที ดี แปดนะครับ ที ดี แปด รอบ rack ขนาด สิบสอง ยู วันนี้ครับนี่ rack สิบสอง ยู สิบสอง ยู ผิว Kevlar อลูมิเนียมมีล้อมีฝาบนฝาหน้าฝาหลังแล้วก็มิกเซอร์ขนาดสี่ Channel ครับนี่ mixer mixer สี่ Channel นะครับสาม parametric นะครับนี่มี aux effect หนึ่งร้อยโปรแกรมนะครับนี่ ครบเซตนี่ไมค์สองตัวมีกระเป๋าให้เรียบร้อย อ่ะฟังเสียงเอฟเฟกต์ครับนี่ครับเอฟเฟกต์เช็คทดสอบ ทดสอบทดสอบ นี่วันนี้ครับป๋าตอง ป๋าตองนี่ฉลอง user ใหม่ครับตัวนี้นะแล้วก็ตู้ sub bass ครับดูที่ตู้ sub bass เราวันนี้ตู้ sub bass เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับนี่เทอร์โบสิบแปดนิ้วไม่อัตราภูเขา ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะป๋านี่สิบแปดนิ้วดอกเป็นสิบแปดโปรทูแม่เหล็กสองก้อน พันสองร้อยวัตต์ครับดูในงานเรานี่พันสองร้อยวัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับทั้งหมดสี่ใบนะป๋า
ครับสี่ใบครับ
ส่วนเสียงกลางเป็นรุ่นที ดี หนึ่ง สิบสองนิ้วลำโพงเป็นรุ่นหนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อยวัตต์ นะครับแหลมเป็น unit คอมสี่สี่ network ในตัวตะแกรงปั๊ม ฟิลเตอร์โรงงานหูจับเหล็กทุกอย่างกันกลิ้งนะฮะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ข้างหลังเป็นเพจหลบฝนนะไม่อัดยี่สิบมิลกับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะทั้งหมดสี่ใบนะป๋า
สี่ใบครับ
ชุดนี้หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
จะมีแถม ที่บาร์แขวนในข้างบนนะป๋าอีกสี่อ่าหนึ่งตัว แล้วมีฟิลเตอร์แถมให้ครับชุดนี้ครบเซ็ตหมดทุกอย่างไม่รวมนั่งร้านนะป๋านะ
ไม่ไม่รวม
ไม่รวมนั่งร้านนะสำหรับเซตนี้ครับนี่ชุดนี้ขายดีนะชุดนี้ชุดนี้ลูกค้าสั่งจองเยอะครับ วันหนึ่งวันละหลายหลายชุดนะป๋านะ
ครับหลาย
นี่วันนี้ก็เตรียมไปที่ชุดนี้ที่เอามาลองให้ลูกค้าดูลูกค้าที่รับชมอยู่ทางสุพรรณบุรีนะครับชุดนี้แล้วเดินทางพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์โอทีพนักงานเดินทางพรุ่งนี้ไปที่สุพรรณบุรีแล้วอีกหนึ่งเซตไปที่ชุมพรนะไปชุมพรพี่สมยงทางชุมพรที่รับชมคลิปตอนนี้ก็รอรอรับชุดนี้เลยครับสองสองเซตที่เดินทางพรุ่งนี้นะป๋าสี่คูณสี่ชุดนี้อยู่หกหมื่นเท่าไหร่นะ
เก้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทครับชุดนี้อู้เนี่ยลองมาลองตากแดดครับวันนี้ เตรียมฉลองมาป๋ามามาขอบคุณอีกรอบป๋าเตรียมฉลองนะนี่
ครับ
อู้หลานวิวจริงนะป๋าตองเนี่ยนี่
ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามก็ต้องใจสู่
โอ้ยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยป๋า
ก็
เป็นไงบ้างป๋าวันนี้ปกติไหมป๋านี่
โอ้ ปกติครับร้อนหน่อย
อากาศร้อนครับนี่เราลองในอุณหภูมิจริงครับวันนี้นี่ครับชุดนี้สี่คูณสี่เนี่ยครบเซ็ตหมดทุกอย่างครับลำโพงก็สี่ร้อยวัตต์แหลม unit คอมสี่สี่ครับมาดูชุดหัวเครื่องก็ประมาณนี้ครับชุดหัวเครื่องนะครับอ่ะ ก็ต้องชมก่อนนะเพราะว่าตากล้องเรายังไม่ไม่ทำตามมานะตากล้องเรายังไม่เท่าไหร่ครับก็พอพอพอรับชมได้นะครับ ต้องต้องออกตัวก่อนนะวันนี้นะก็ เอ็ม ที พันห้าร้อย ดี นะครับ Equalizer cross ไมลอยเหมือนเดิมปลั๊กไฟ ดี ดี แปดและขนาด สิบสอง ยู ผิว Kevlar แล้วก็มิกเซอร์รุ่นสี่ Channel นะวันนี้ เอา ฟังเสียงรอบนะป๋านะ
ครับ
เอาส่งท้ายชุดนี้ครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรดีเทียที่อุบลราชธานีครับกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงครับนี่ขอบคุณทุกการติดตามโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม นะป๋านะ
ครับวัน
เอาส่งท้ายป๋าฟ้อนที่สวยให้ พี่น้องทางบ้านได้ชมในวันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคมยาม เที่ยงเที่ยงที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตาโลบเงา รับมือใหม่สุดเอา หาเขา บอกคือเขาแล้ว อายควงเขามายืนเอ็ดท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบิดใจญาติบ่เหลือเดียวเหมือนอายนัดมา พาแต้มบอกลา กัน จวดจวด อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้เปิดน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเทียมมือนี้คนรักลา ยืนถึงผาเปิดเพลงลาลอยมีไม่จอยบ่สมรอของทา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าสิหาดังภาพเขียนสีบ่ลอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทาง ยืนคอยถ่ายเร็วหิมผาแสงขึ้นงามเปลี่ยนเห็นแววกว่าเจ้าบ้านเราอยู่ใจนัดทองไปมีไม่ควงแขนเอินฟ้าเพชรบ้านการเดินราคนคอยถ่าน้ำตาย้อยหลังผิดบังหักลงว่าสมน้องหาแพง ตะวันแดงโผล่รักกันไปผ่าแต้มสดใส บอก